สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ
สหเอ้ยไม่ใช่ชมรม
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ้มาเป็นประธานเหมือนเดิม ติดต่อสอบถามกันได้ นะครับได้ที่ Facebook นะใครจะดูดวงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15และ ID รายโอสิริ16ครับตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP15 และ ID ราย AJTOP16 ครับนะเข้ามากันได้ช่วยกดแชร์ออกไปด้วยนะครับ นะช่วยกดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะคนละ 9,999 แชร์ นะแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะครับและตามด้วยคำถาม แชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
นะและผมอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ช่วยกดแชร์ด้วยครับ ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามครับเอาคำถามทั่วไปนะ เข้ามากันได้ กดแชร์กดไลฟ์ด้วยนะครับนะกดแชร์กดไลฟ์นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับนะ ทีมงานเรามีมากมายมหาศาลหลายคนนะเข้ามากันได้ครับ นะเข้ามากันได้ครับผมนะกดแชร์ก่อน แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามครับดูที่คำว่าสดนะฮะถ้ายังมีคำว่าสดแปลว่าเรายังอยู่ นางมารร้ายป้ายแดง แชร์แล้วกุ้งสามีจะกลับมาคืนดีไหม มีโอกาสกลับมาครับไพ่บอก3วันนี้นะภายใน3วันนี้มีโอกาสกลับมาครับ นะไพ่นี่นะถือถ้วยนะมาแล้วนะครับนะ ต้องคุยกันดีๆครับอย่าใช้อารมณ์ครับ เข้ามาครับ
นางร้ายกุ้งสามีจะกลับมาคืนดีหรือยังคะ
นี่ตอบไปแล้ว อ้าวครูนกเฮงรวยปังเข้ามาสวัสดีนะครับช่วยกดแชร์กดไลฟ์ด้วยนะครับนะ กดแชร์กดไลฟ์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับนะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามขอบคุณมากเลยนะคะ จัดปาร์ตี้ให้แล้วขอบคุณค่ะครูนกนะคะ ครูนกเฮงรวยปังนะคะ
มาครับกดแชร์กดไลฟ์ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะถามก็ถามดูที่คำว่าสดนะถ้าหากว่าตอนนี้เข้ามาแล้วเราไม่พิมพ์กันถือว่าสละสิทธิ์กันไปเองนะครับ
กดแชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามได้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
นะ มีเวลานะครับนะตอนนี้มีเวลาอีกไม่กี่มีเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นก็
แชร์ค่ะโชคลาภค่ะนก
มันมีลาภเก่าอะครับจากของเก่าๆนะ
แชร์แล้วค่ะยุ้ยจะมีโอกาสได้คบกับเพื่อนที่คุยอยู่ไหมคะคนที่คุยอยู่ไหมคะ
พัฒนาความสัมพันธ์ได้ครับตอบได้เท่านี้จริงๆ
แชร์แล้วค่ะแมวแฟนเราจะมีคนอื่นไหมคะ
อันนี้ไม่ดูครับเป็นคำถามทะเลาะครับผม
คือถ้าเกิดทักไปแล้วคุณไปทะเลาะกันเราก็ไม่ดูให้นะคะ
ไม่มีประโยชน์นะครับให้ดูแบบทะเลาะผมไม่เอานะ
ถ้าสงสัยเนี่ยดูส่วนตัวได้นะคะดูส่วนตัวได้คำถามละ100
คุณ
บาทนะคะ มีหมอดู2คนตอบให้ค่ะดูไพ่ยิปซีค่ะตอบคำถามไพ่3ใบนะคะ สวัสดีค่ะเชียงใหม่ค่ะ ค่ะแล้วยังไงเอ่ย
ว่ากันไปนะเชียงใหม่
คนชื่อแมวนี่ก็ไม่ได้มีคำว่าผู้แชร์ด้วยนะ ถามมานะคะ ถามกันเข้ามานะคะคนละ1ข้อค่ะกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะเป็นค่าครูให้เราด้วยนะคะแชร์เป็นธรรมทานนะคะแชร์แล้วได้บุญนะคะใครที่แชร์ออกไปนะคะก็มีโอกาสได้ทำบุญด้วยนะคะ แชร์แล้วค่ะมะปรางคนต่างชาติจะปลดบล็อกแล้วทักมาไหมคะ
ยังครับ ยังครับ3 วันนี้
ยังทะเลาะกันอยู่เลยนะ ยังมีอารมณ์ทะเลาะกันอยู่เลยนะคะอารมณ์ไพ่นะ ยังไม่น่าปลดบล็อกเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวจะทะเลาะกันอีก ถ้าปล่อย ให้เวลาผ่านไปก่อนดีกว่า
เอาเข้ามาได้นะครับดูตามเวลานะ ถ้าครบ10 นาที เราดูแค่3 วันนะครับไม่ได้ดูภายใน1 เดือนครับนะถ้ากำหนดเราดูแค่3 วันนะครับ
6 นาที
มาต่อ
คุณยิ่งรู้จักที่ยิ่งรักเธอนะคะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามขอหนึ่งคำถาม เฉพาะเจาะจงนะคะใน3 วันนะคะ แชร์แล้วแอมแฟนจะมาขอคืนดีไหมคะ
ยังไม่มาครับ3 วันนี้ครับ
ไข่ไม่มานะคะเหมือนติดอะไรอยู่นะคะ
เข้ามาครับนะกดแชร์แล้ว
บิววันเกิดเราจะสมหวังดั่งตั้งใจไหมคะ
มีครับก็พอจะสมหวังได้อยู่นะระดับหนึ่ง
ไม่รู้สมหวังอะไร
พอจะสมหวังระดับหนึ่งตอบได้แค่นี้ระดับหนึ่งเพราะว่าคุณมาไม่เคลียร์เราก็เลยไม่เคลียร์ตามไปแค่นั้นระดับหนึ่ง พอจะสมหวังนิดนึงอ่ะมา
แชร์แล้วค่ะรัฐ เรื่องงานค่ะจะไปได้ดีไหมคะ
ไม่ค่อยดีให้ระวังด้วยนะคุณจะต้องมีเส้นมีสายถ้าคุณจะทำงานอ่ะคุณต้องมีเส้นมีสายมีคนวิ่งเข้าหาคนอื่นด้วย
มันเป็นอะไรที่ ต้องซิกแซกบ้างนะคะ
มีเมตตามหานิยม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วค่ะเอิญค่ะไม่มีคำว่าผู้แชร์นะคะคุณเอิญนะคะ
แล้วเขากดแชร์ให้ไหมไม่มีผู้แชร์
ไม่มีคำว่าผู้แชร์
แปลไม่ได้แชร์ออกไป
ต้องแชร์สาธารณะก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ คนละหนึ่งคำถามใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ค่ะ คุณศิวะพรใช่ไหมคะคุณมีคำว่าผู้แชร์แล้วนะคะถามได้นะคะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมานะคะ แสดงว่าแชร์ให้แล้วนะคะอาจารย์ท็อป ใครจะถามนะคะแชร์ก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาแชร์สาธารณะด้วยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูเวลาดิเป็นไงมั่ง
แชร์แล้วค่ะนาไม่มีคำว่าผู้แชร์นะคะ
ไม่ได้แชร์อ่ะ
ขอแชร์สาธารณะจริงๆด้วยนะคะแชร์สาธารณะจริงๆด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมดูเวลาก่อนดีกว่าอ่ะมา กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม
ขอบคุณสำหรับหัวใจ love love นะคะใคร
7 นาที 32 วินาทีนะครับนะ
เอ๊10 นาทีแล้วนะท็อป
10 นาทีแล้วใช่ไหม อ่ะไปแล้วนะครับนะ
มา แชร์แล้วค่ะมายความรัก ไม่มีสถานะค่ะเป็นยังไงบ้าง โสดแต่งงานหรือมีแฟนถามไปแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าอาจารย์ก็บอกแล้วอ๋อเหรอถามไปแล้วเหรอ
ลงไปดูข้าง
คุณศิวพร วันเกิดเราจะสมหวังตั้งใจไหม <sighs>
อ่ะไปแล้วนะครับนะหมดเวลาลงแล้วนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับในคลิปถัดๆไปนะครับนะ ถ้าติดต่อดูดวงได้หลังไมค์ตามนี้ครับ